สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งอินทผลัมของกรีก เพิ่นปลูกไว้ ตรงนี้มันเป็นสนามสำหรับนั่งพักผ่อน เขาเอิ้นว่า 100 Palm หรือว่า เอกาโตคูรุมาเดียส แปลว่าอินทผลัม 100 ต้น มาเบิ่งอินทผลัมกรีกเป็นจั่งใด แหงนเบิ่งอินทผลัม โอ้ มืดเนาะ โอ้ นี่อยากสิเอาสั่น อยากสิสั่นลงกินนี่กำลังสุกพอดีเลย อินทผลัมอันนี้มันเป็นแบบว่า เป็นเนื้อสุกกะกินแบบสุก บ่แม่นแบบกรอบๆ ได้ยินข่าวว่าอยู่ไทยอินทผลัมแพงคัก แต่มันน้อยๆ อยู่นี่กะสั่นได้อยู่ เอาไม้แหย่สั่นๆ ลง เอาผ้ารองแล้วก็เก็บ พอได้อยู่เด้ของฟรี บัดทีนี้มันละสูงขึ้น ได้แต่เหลียวเบิ่งมันละแนวโลนเขาเหยียบแตก นี่ต้นอินทผลัมอีกพันธุ์หนึ่ง เพราะว่า คันอยากได้ก็ไม้มาต่อยเอา พุ้นน่ะ ย่ำหนุ่มย่ำยางอยู่ อันนี้เป็นสวนสาธารณะ แค่ออกมาย่างเล่นซื่อๆ มีต้นนับเบิ่งแล้ว 100 กว่าต้น เขาเจ้าปลูกต้นอินทผลัมไว้ มันก็บ่แม่นสวนใหญ่ดอก สวนน้อยๆ พอได้ย่างเล่น หรือว่าเขาเจ้ามานั่งพักผ่อนเว้ากัน นัดหมายนัดพบกัน เดี๋ยวสิถ่ายสาดให้เบิ่ง อ่ะ ย่างเบิ่งต้นอินทผลัมเฮา บ่ได้กินมันดอก แยงมันซื่อๆ บางต้นก็บ่มีหน่วยดอก แต่แนวปลูกบ่ได้บำรุงเนาะ ปลูกให้มันสวยงามซื่อๆ อันนี้พันธุ์หน่วยสีแดง หน่วยสีแดงบ่แซ่บดอก สีทองยังค่อยแซ่บ แหงนขึ้นข้างเทิงโทรศัพท์ละมืดเว้ย เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตประมาณ 10 หน่วยนี่ล่ะ 1 ยูโร 10 หน่วย 12 หน่วยนี่ล่ะ 1 ยูโร พามาย่างเล่นเล็กๆน้อยๆ มื้อนี้บ่มีเนื้อหาสาระอิหยังดอก แค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้า เอาไว้สิมาหาเรื่องมาเว้าสู่ฟังเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย